ขอบคุณท่านนายกและอาจารย์ปุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ นพวรรณ ก้อนน่วม นักวิเคราะห์นโยบายและแผนจากองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ ในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับแหล่งเมืองสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอบางปะหัน ซึ่งตั้งอยู่ตำบลบ้านม้า อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นั่นก็คือไร่อาชาบุรีค่ะ แล้วเราจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่พลิกผืนนาให้เป็นปอดชุมชน ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณธนกิจเฉื่อยฉ่ำหรือน้องโป้งก็ได้อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโป้ง อยากทราบว่าน้องโป้ง มีแรงบันดาลใจอย่างไรคะ ที่เปลี่ยนพื้นที่นาให้เป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ค่ะ
แรงบันดาลใจของผมนะครับว่าผมพ่อกับแม่จบเกษตรกรรมมา แล้วก็ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กและโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบพวกต้นไม้พวกอะไรด้วยครับเวลาไปไหนก็จะเห็นมันก็สวยงามดีสีเขียวและ พอดีว่าเรามีพื้นที่อยู่35ไร่นะครับเป็นทุ่งนาหมดเลยไม่ได้มีต้นไม้สักต้น ผมก็เลยลองคิดมาปรึกษาในครอบครัวว่าอยากปลูกต้นไม้อยากจะพัฒนาพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยจากทุ่งนาให้เป็นพื้นที่สีเขียวเป็นป่า ผมก็ไปหา พันธุ์ไม้ป่านานาชนิดมาปลูกครับเป็นป่าเบญจพรรณ หามามีสนับสนุนหลายๆทางเข้ามามั่งซื้อมามั่งอะไรมามั่งครับ เพื่อสร้างมาระยะเวลามันผ่านมา6ปีแล้วนะครับตอนนี้เป็นหมื่นต้นเลยครับในพื้นที่35ไร่ในบริเวณรอบนี้นะครับ
และในอนาคตมีการต่อยอดอย่างไรคะ
ในอนาคตมีงานต่อยอดก็ตอนนี้พอระยะเวลามันผ่านมา6ปี ผมก็จะมีการต่อยอดก็ตอนคุยกันในครอบครัวว่าจะทำคาเฟ่เล็กๆแนวธรรมชาติ เพราะว่าทรัพยากรเรามีอยู่แล้วเราไม่ต้องลงทุนเรามีต้นไม้เรามีทรัพยากรคือเราพร้อมหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราต้องมากลับมาพัฒนาอีกต่อยอดกันไปอีกเพื่อจะไทยดึงคนเข้ามาในพื้นที่ของเราให้รู้จัก ว่าเนี่ยไร่อาชาบุรีครับ
ขอบคุณค่ะ
น้ำ คือทรัพยากรที่ทำให้ก่อเกิดชีวิต ก่อเกิดพืชพันธุ์ธัญญาหาร ป่าไม้ และก่อเกิดอาชีพต่างๆ ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการทำนาข้าว ไร่มัน เกษตรผสมผสาน ประมงน้ำจืด รวมถึงปศุสัตว์ จากการที่เราประสบความสำเร็จ ด้านการบริหารจัดการน้ำ นำไปสู่การสร้างเมืองสีเขียว โดยส่งเสริมให้ชุมชนร่วมกันปลูกต้นไม้ ทั้งในพื้นที่สาธารณะ และรวมไปถึงสนับสนุนให้เกษตรกร เพิ่มความหลากหลายในการประกอบอาชีพ จากเดิมที่ทำการเกษตรเชิงเดี่ยว ปรับเปลี่ยนมาเป็นเกษตรผสมผสาน โดยนำไม้เศรษฐกิจ อาทิ ยางนา สักทอง และพยุง มาปลูกในพื้นที่ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับพื้นที่ และเป็นมรดกแก่ลูกหลานในภายภาคหน้า
ช่วยกันปลูกต้นไม้คนละต้น เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับชุมชนของเรา และตอนนี้เรากลับไปพบกับท่านนายกและอาจารย์ปุ้มที่สตูดิโอกันค่ะ